พี่ว่าค่ะทีนี้เรื่องฝ้ายบ้างค่ะตอน
ขอถามเรื่องฝ้าย
ครับ
นี้
วันนั้นเห็นน้องมาหาพี่ณวัฒน์ด้วย
ครับผมก็
พอทราบปัญหา
ได้กลับมาทำงานด้วยกันแต่ไม่ได้เซ็นสัญญานะครับก็ในประเทศไทยส่วนมากก็ต่อไปก็คงจะทำงานกับฝ้ายมากขึ้น อย่างวันที่30มีนาคมนี้ก็จะเป็นนะฮะ fan meet First Fan Meet in Bangkok นะครับก็คือ ศิลปินก็คือฝ้ายนะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญก็คืออิงฟ้า นะครับได้เปิดขายบัตรไปเมื่อเช้านี้10 โมง บัตรในราคาแพงๆคือแพงสุดคือ 8,500 เกลี้ยงวุบในพริบตาเลยไม่เหลือเลยสักใบเดียวราคาอื่นก็เกือบหมดแล้วเหลือ 4,500 ประมาณสัก แถวๆ100ที่น่าจะได้ในจำนวนที่ประมาณ 3,000 ที่ก็เรียกว่าได้รับความนิยมอย่างน่าตกใจ นะทุกอย่างเรียบร้อยดีพรุ่งนี้ก็เริ่มซ้อมแล้วครับพรุ่งนี้ก็เริ่มซ้อมกันแล้วก็เริ่มเตรียมงานกันก็จะใช้ เวทีเป็น Miss Grand Thailand เสร็จแล้วคืนนั้นจบวันรุ่งขึ้นก็ดัดแปลงเวทีพื้นก็คงจะเป็นส่วนเดิมแล้วก็ดัดแปลงการตกแต่งแล้วก็งานก็เริ่มตอนกลางคืนวันที่30เลยครับ
พี่ณวัฒน์พอทราบปัญหาของน้องไหมคะ
ก็น้องคืนสัญญากับต้นสังกัด
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าคู่จิ้นเดิมก็ไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้ว นะฮะอันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวของเขานะครับสำหรับบริษัทเก่ากับทั้งน้อง <coughs> ทั้งน้องฝ้ายและโยโกะ นะฮะซึ่ง ผมก็ได้ฟังจากทางฝ้ายพูดในบางเรื่องซึ่งถ้าเป็นนโยบายของบริษัทเนี่ยเราก็ยอมรับ ในความคิดของแต่ละคนผมก็ได้บอกฝ้ายว่า สัญญามันยังอยู่อีก2 ปีถ้าเกิดฝ้ายจะเคลียร์ตัวเองต้องเคลียร์ด้วยกฎหมายก็คือเคลียร์เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็เซ็นยกเลิกสัญญาให้เรียบร้อยถึงจะ เข้าใจตรงกันว่าชีวิตเราสามารถจะไปทางไหน ซึ่งฝ้ายก็ไปจัดการตัวเองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณสัก2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ที่ผ่านมา
น้องได้บอกเหตุผล
ก่อนที่จะมาหาผม
น้องได้บอกเหตุผลที่แท้จริงไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นถึงแบบไม่ไปต่อกับค่ายเดิม
ผมว่า ก็น้องบอกว่ามันไม่แน่ใจเรื่องในอนาคต นะเพราะน้องรอผลงานอยู่ผมว่าหนึ่งในก็คือที่น้องรู้สึกนอยนะครับก็พูดได้ก็คือ Four Element เป็นซีรีส์ เหมือน <coughs> ซีรีส์ของ ขุนเขา4เรื่องเรียงกันอย่างเงี้ยฮะแต่ผมจะเรียกว่า Four Element นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คาดการณ์ว่าฝ้ายจะเป็นหนึ่งในเรื่องนั้นมีนะมี อิงลอดนะฮะแล้วก็มีอีก3คู่หนึ่งใน3คู่ก็จะเป็นฝ้ายกับโยโกะ นะซึ่งขอคิวและขอ confirm กลับไปปรากฏว่าทางค่าย ให้เหตุผลมาว่าไม่สะดวก นะฮะไม่สะดวกในการรับเล่น นะฮะซึ่งผมเดานะฮะฝ้ายก็คงเสียใจจากเรื่องนี้ด้วยว่า มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่รับฝ้ายอยากเล่นแล้วฝ้ายก็คิดว่ามันเป็นจังหวะที่ดีเพราะฝ้ายกำลังมานะครับแล้วก็เราก็ เล่นกับคู่ที่ดังๆอย่างฟินเบคก็เล่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย Four Element นี้จะมีแต่คู่ที่ปังๆหมดเลย ซึ่งฝ้ายก็รู้สึก เสียใจก็โทรมาหาผมว่าจริงเหรอพี่ณวัฒน์ ค่ายแบบไม่ให้หนูเล่นจริงๆเหรอเพราะว่าเรื่อง Four Element เนี่ยผมเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยกันพัฒนาเรื่องนี้กันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าครับแต่เราก็เคารพนะทางฝ้ายบอกมา ทางค่ายบอกมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็บอกฝ้ายไปบอกว่า ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้เล่นเรื่องนี้โอกาสหน้าเดี๋ยวเล่นเรื่องใหม่ด้วยกันได้ครับ
อันนี้
เขาก็คงเสียใจนิดๆ
น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายฟังครั้งสุดท้ายของฝ้ายใช่ไหมคะเนี่ยที่แบบ
ครับฝ้ายก็บอกว่าก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองจะมี plan อะไรในอนาคตเพราะว่ายังไม่ได้แจ้งบอกชัดเจนว่าจะมีซีรีส์อีกไหมหรือจะมียังไงอะไรเงี้ย ฝ้ายก็เลยคิดหนักก็ผมว่าเขาตกลงกันด้วยดีแล้วนะเพราะเนื่องจากว่ามีการเซ็นสัญญายกเลิกก็ถือว่า ต่างคนต่างแยกทางกันเดิน ในเส้นทางใครเส้นทางมันตอนนี้ฝ้ายก็จะเป็นศิลปินเดี่ยวยังไม่มีจิ้นกับใครครับ ยังไม่มีจิ้นกับใครแล้วก็ หลายๆข่าวก็กลัวว่าจะจิ้นกับไผ่หลิวไหม <coughs> อะไรเงี้ยต้องบอกตอนนี้ว่ายังไม่มีจิ้นกับใครนะ ฝ้ายยังอยู่กับฝ้ายคนเดียวเป็นฝ้าย alone
ค่ะ
นะซึ่งก็ได้วางคอนเซ็ปต์ของฝ้ายให้เป็นฝ้าย alone ไปก่อน
อย่าง
นะ
คู่จิ้นเก่าอะค่ะเขาเคยโดนถูกทำร้ายแบบนี้พี่ณวัฒน์ฝ้ายโดนบ้างไหมคะเคยปรึกษา
ฝ้ายได้มีมาเล่า
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
พี่ณวัฒน์
จากนี้เป็นต้นไปก็คือฝ้ายเดินหน้าเป็นตัวของตัวเองรับงานเอง นะฮะแต่ว่ามีอะไรฝ้ายก็จะมาปรึกษาผมแต่ผมไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้ได้เปอร์เซ็นต์จากงานฝ้ายเลย นะแต่ดูฝ้ายให้ในฐานะเป็นที่ปรึกษาให้เพราะเนื่องจากฝ้ายเองก็เป็น Miss Grand Thailand ปี 2016 แล้วก็ฝ้ายกับผมสนิทกันมาตลอดเส้นทางฝ้ายมีสัญญาอยู่กับผม5 ปีเต็มๆก็อยู่จนครบสัญญาแล้วยังเป็นพี่เลี้ยงฝ้ายต่อในระดับใกล้ชิดอีกปี2 ปีเรียกว่าจนหมดสัญญาช่อง7ก็ผมเป็นคนดูแลทั้งหมด จนออกมาเป็นอย่างนี้แรกๆฝ้ายก็ยังไม่ได้เป็นคู่จิ้นก็มาร่วมงานกับผมในการแถวๆงานหมอลงหมอลำทุกคนคงเห็นแล้วคู่จิ้นถึงจะเกิดขึ้นทีหลัง ซึ่งตอนนี้คู่จิ้นของฝ้ายก็ได้จบลงแล้วก็ตอนนี้ก็รอดูฝ้ายเติบโตไปในเส้นทางอื่นครับ
การเจอน้องล่าสุดน้องเครียดไหมคะ
อย่างในวันที่บอสโพสต์ประกาศต้อนรับลูกสาวกลับอะค่ะ
ครับ
คือวันนั้นเขาแบบเสียใจขนาดไหนคะบอส
ก็เป็นธรรมดานะเขาก็ร้องไห้ของเขาเป็นเรื่องปกติ อยู่ <laughs> แล้วว่าฝ้ายก็เป็นเซนซิทีฟ ตั้งแต่ไหนแต่ไรฮะเพราะฝ้ายเขาอยู่คนเดียวเขาเติบโตมาด้วยตัวเขาใช่ไหมถ้าทุกคนรู้ภูมิหลังของฝ้ายใช่ไหมฮะเรื่องครอบครัวเนี่ยฝ้ายอาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้อบอุ่น มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะว่าฝ้ายเองก็อย่างเรื่องดราม่าแรกๆไม่ แม่เมื่ออะไรเขาก็ไม่รู้ อะไรสักอย่างในชีวิตเขาเพราะฉะนั้นผมก็อยู่กับเขามานานจนผมก็ support เขาในทุกเรื่องเขาจะไม่มีวันไปไหนจากผมหรอกผมรู้ว่าเมื่อเขาลำบากเขาก็กลับมาทุกครั้งนะแต่เมื่อเขาโตผมก็ปล่อยเขาเติบโตแต่ว่าตอนนี้ผมก็พยายาม support เขางานนี้ผมเป็นคนดูแลให้ทั้งหมด จำหน่ายตั๋วธีมเพลง <coughs> แล้วก็ให้อิงฟ้าไป support เพื่อให้ทุกอย่างมันไปต่อเข้มแข็ง ซึ่ง ฝ้ายเองเขาก็มีแฟนคลับที่เข้มแข็งมาก แล้วก็ดีใจที่แฟนคลับ international ของเขาเนี่ยจองบัตรเยอะมาก แฟนคลับไทยก็ในระดับหนึ่งแต่อินเตอร์เยอะมากๆครับ
เรื่องของฝ้าย
ฮะ
สภาพจิตใจ
อ๋อฝ้ายโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ฟอร์มทีมขึ้นมา ทางด้านการทำงานก็มาประชุมกับผมก็มีทีมเพิ่มขึ้น ก็ทำตัวเป็นศิลปินทั่วๆไปก็คือมีผู้ช่วยทางด้าน ดูแล financial ดูแลความถูกต้องกฎหมาย อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูแล creative ร่วมกัน แต่ว่าสิ่งที่ฝ้ายยังไม่มีเนี่ยก็คือ ยังไม่มีทีมผลิต ยังไม่มีพื้นที่ ยังไม่มี creative ทางเราก็ทำให้ในทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันที่ 30 นี้ก็คือจะเป็นงานของ MGI ที่เป็น production ให้นะครับ
เรื่องน้องโดนข่มขู่อะไรเงี้ย น้องเจอบ้างไหมคะพี่ณวัฒน์เพราะว่าฝั่งโยโกะโดนเยอะมาก
เท่าที่ผมทรา บไม่มีอะไรนะครับ เพราะฝ้ายเองเป็นคนที่ ใช้ชีวิตในโซเชียลเก่งนะ เขาจะรู้ว่าเขาจะวาง positioning ตรงไหน แล้ว เขายังไม่พูดบ่อยๆ อย่างที่ผ่านมาจน เซ็นสัญญาแล้วอะไรแล้ว เขาถึงจะเริ่มพูดครั้งแรกครั้งเดียว แล้วเขาก็บอกเขาจะไม่พูดอีก ก็คือเป็นการหลีกเลี่ยง ที่จะปะทะกับเรื่องที่ไม่เหมาะสม นะตอนนี้เขาก็ทำธุรกิจด้วย ก็ไม่ว่าทำเสื้อทำ merchandise นะฮะแล้วก็ทำร้านตัดผมใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งได้รับเสียงตอบรับที่ดีในทุกๆมิติที่ฝ้ายหากิน ด้วยการเป็นนักธุรกิจผสมผสานกับนะฮะเป็น คนที่แบบขายงานทางด้านคู่จิ้นครับผมว่าเขาประสบความสำเร็จ เขาเป็นคนที่ขายของเก่งมาก บางวันเขาขายได้เป็น10 ล้านนะครับ จริงๆครับ ก็เก่งนะฮะยอมรับว่าเขาขายของเก่ง โดยเฉพาะของของเขาขายของให้กับคนต่างชาติ เป็นหลักตลาดต่างชาติเขาดีมากครับ ก็ฝากด้วยนะครับวันที่ 30 นะฮะแต่ว่าบัตรมันเต็มแล้วนะอาจจะเหลือสักเมื่อบ่ายนี้เช็คก่อนลงมาก็คือเหลือประมาณสัก100 ใบ100 ใบก็เหลือแค่ราคา 4,500 ข้างหลังเต็มข้างหน้าเต็ม ตรงกลางๆที่ดีๆเต็มเหลือ 4,500 ริมๆนิดๆหน่อยๆ ถ้าใครรักฝ้ายจริงๆนะครับ ก็มาได้นะครับที่ MGI Hall ของเราครับ
มีโอกาสจะเพิ่มรอบไหมครับ
เชิญสื่อไหมคะพี่วัด
เชิญครับยินดีฮะเราเป็นคนจัดเชิญนะพี่เต้ยเชิญไหมแล้วแต่พี่เต้ยจะเลือกนะ
หนูไม่ดื้อหนูไม่ดื้อ
มีโอกาสจะเพิ่มรอบไหมครับพี่วัด
ผมคิดอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมกำลังดูว่า ถ้าเพิ่มรอบเนี่ยมันกลายเป็นวันจันทร์ข้อเสียก็คือมันเป็นวันที่ทุกคนต้องทำงาน นะฮะแล้วก็วันอังคารเนี่ยพอเราต้องเริ่มก่อสร้างงานอีเวนต์ใหม่ของคนอื่นที่เข้ามาเช่า ก็เลยไม่แน่ใจโอกาสจะเปิดคิดว่าอาจจะไม่มีแต่โอกาสในอนาคต กำลังคุยกับฝ้ายอยากทำคอนเสิร์ตเดี่ยว ที่เป็นฝ้าย alone จริงๆก็คือคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบที่ไม่ใช่ fan meet อยากเห็นน้องมีคอนเสิร์ตแบบอิงฟ้าอยากเห็นน้องมีคอนเสิร์ตแบบสแน็คหรือชาลอตที่เป็นคอนเสิร์ตแบบห้อยหัวตีลังกานะครับทำอะไรได้ทุกอย่างเพราะฝ้ายเนี่ย เรื่องความเป็นนักร้องเนี่ยฝ้าย มีมากอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไร นะทุกคนคงจำได้ว่าผมเคยออกเพลงให้ฝ้าย นะฮะแยกทางกันเดินเคยฟังไหมฮะเพราะมากเลยนะฮะเป็นเพลงที่ออกมาประสบความสำเร็จไปดูได้ในแกรนด์ทีวีเดี๋ยวเราจะมา reboot ให้อีกครั้งหนึ่งแล้วฝ้ายเป็นคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้เพราะมากๆเพราะแบบประกวดก็ชนะทุกเวทีอะประมาณนั้นเลยแล้วร้องเพลงสากลแล้วฝ้ายเป็นคนที่ร้องเพลงจีนเก่งมาก เป็นคนที่มีศิลปะและเล่นกีตาร์ได้แบบพริ้วที่สุดคนหนึ่งสำหรับนางงามที่เล่นกีตาร์ออกงานได้มีฝ้ายสุภาพรคนเดียวผมยังเรียกสุภาพรนะ
เออ
เพราะผมไม่ติดกับชื่อใหม่ฮะ
เออ
นะผมติดกับชื่อเก่าชื่อใหม่ชื่ออะไรนะ
พี่ระยา
พีรยา เห็นไหม
บอสค่ะ
ฝ้ายพีรยา
ขอย้อนถามเรื่องคู่จิ้นถ้าคู่จิ้นของฝ้ายค่ะ คืนสัญญากับค่ายเดิมแล้วบอสสามารถแบบเอามาปั้นได้ไหมคะ
อ๋อผมมั่นใจว่าเขาไม่คืนครับยังไงก็ไม่คืนเพราะว่าที่เดิมเขาก็มีแนวทางในการ ให้น้องเขามีทางเดินที่ชัดเจนที่ผมทราบแต่เป็นสิทธิ์ของเขาให้เขาเป็นคนพูดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่น้องจะออกมาเป็นไปไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นน้องก็อยู่ในตรงนั้นดีแล้วเพราะว่าไม่ออกมาอยู่แล้ว <laughs> เชื่อผมนะมีฝ้ายคนเดียวที่ได้ออกมาแต่ว่าฝ้ายจะเป็นอย่างไรต่อก็ น่าจะอยู่แบบสดๆไปสักประมาณสักครึ่งค่อนปีน่าจะเป็นจังหวะที่ดีครับ
ฝ้ายสวยครบเครื่องขนาดนี้จะมีโอกาสลง MUT ไหมคะบอส
เอาจริงๆคนชอบให้ฝ้ายลงนะก็เคยแซวเขา วันที่มาก็บอกเอาไหม MUT สักหน่อยไหมอะไรเงี้ยฝ้ายก็บอกอีกแล้วเหรอแต่หนู30ไปแล้วนะบอกเอ้าเธอไม่รู้เหรอ MUT 80เขาก็เอาอยู่ <laughs> เขาบอกว่ามันก็น่าคิดนะแต่หนูก็ไม่ค่อยว่างช่วงนี้หนูเก็บตังค์ก่อนละกันนะอะไรเงี้ยจริงๆฝ้ายเป็นโมเดลที่แบบ ผมว่า Miss Universe ชอบนะ
พี่วัด
แล้วคุณแอนก็เคยถามว่า นางงามของบอสอ่ะคนนั้นน่ะไอ้ฝ้ายอ่ะมันยังอยู่ไหมเคยถามถึงนะบอกทำไมเหรอทำไมถามมันเป็นนางงามที่แบบ แบบชอบมากเลยอ่ะแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ยังนึกถึงเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
พี่วัดถ้ามีพี่วัดมีแซวๆอย่างนี้แสดงว่าคนมงใหญ่แกน สามารถมาประกวดได้เหรอคะ
มาลงได้
เอาจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ลงนะครับพูดตรงๆไม่อยากให้ลงกลัวว่าเดี๋ยวจะเสีย record
อืม
นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะลงได้อะน้อยมากๆนะครับผมไม่ได้อยากให้ลงหรอก ก็ไม่ได้ถึงขนาดเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราอยากให้มีมงแกรนที่มันยังคงอยู่ยงคงกระพันแต่ว่ารอง1รอง2รอง5ผมว่ามากันเยอะแน่ในหลังจากปีนี้เป็นต้นไป ปีปัจจุบันเนี้ย25เนี่ย อาจจะมาน้อย นะครับน่าจะยังเป็นช่วงผลัดใบจากเวที Universe Thailand เก่าที่ยังถาโถมกันเข้ามา น้องเขาก็ wait and see บางคนก็บอกว่าพี่หนูไปรอ26ดีกว่า27อะไรเงี้ยเพราะว่าน่าจะเป็นแบบสไตล์คนรุ่นใหม่หรือ คนกลุ่มใหม่เขาก็เลยไม่อยากเข้ามาในช่วงนี้ครับนะซึ่งคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยมาก น้อยจริงๆครับน้อยจริงมีคนถามมากกว่าฝ้ายอีกนะ อิงฟ้าไปได้ไหม ก็บอกตรงๆว่าไม่ต้องไปแล้วครับ
เออ
นะพอแล้ว โก
โกโก้ไปไหนคะตอนนี้
โก้ไป ทางใครไปดีแล้วฮะ
เออ
ถ้าอยากเจอเขาก็ทำสังฆทานเดี๋ยวก็มาครับ
ก็คือเราอนุญาตลองอื่นๆได้แต่คือมงใหญ่อย่าเลย
คือเราไม่ได้บอกว่าไม่อนุญาตที่หนึ่งนะแต่ว่า ไม่แนะนำ
อืมอืม
แต่ถ้าชาตินี้แล้วฉันอยากลงจริงๆ
เออ
ไม่ได้แล้วฉันจะเป็นจะตายก็ลงได้ครับ
เออ
เพราะมันเป็นของเราทั้งหมดทำไมจะลงไม่ได้
เออ อืม
นะฮะแต่ว่าถามว่าเสี่ยงไหม ในไทยแลนด์คุณอาจจะไม่ได้เสี่ยงมากเพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเราประกวดยังไง
อืม
แต่ว่าระดับอินเตอร์เราก็ช่วยไม่ได้นะ universe ใหญ่เราก็แล้วแต่เขานะ ถ้าไม่ได้มาเกิด ตุ๊บ top 10อะไรขึ้นมา
<laughs>
<laughs> ก็ตัวใครตัวมันนะ
เออ
มันก็ลำบากนะฮะก็ต้องไม่เสี่ยงจนเกินไปแต่ถามว่าถ้าจำเป็นอยากจะไปไม่ไปไม่ยอมก็ไปได้ครับ
อืม เออ
แต่ลองแนะนำให้ไปเพราะว่าของเรามีสาย Beauty Queen เยอะที่ไม่ได้ถึงมงใหญ่แกรนด์ไทยครับ เห็นนะครับ
บอสถามทางบ้านถาม
ขอบคุณนะครับ
ทางบ้านฝากถามมาว่า
วันเกิดอุ้มอยากให้บอสอวยพร
เขาไว้เขาเลยไปแล้วนะฮะ
ไม่โอ้ย
โอ้ ที่ผ่านมาบอส
อ๋อไม่ได้ลงฮะ ช่วงนี้ไม่ได้คุยกับอุ้มอ่ะ
ใจอ่อนขึ้นบ้างหรือยังคะ
เฉยๆครับ <laughs> เฉยๆไม่
อย่างนี้ค่ะ
ทางบ้านอยากรู้อะบอส
ทางบ้าน
อยากทางบ้านอยาก
ไม่มีอะไรไม่ได้โกรธไปมากกว่าเดิม แต่ก็ไม่ได้คุยมากเท่าเดิม ตอนนี้ไม่ได้คุยเลยนะไม่ได้คุยเลยจริงๆปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ช่วย เวลาที่ผมสุดแล้วเนี่ยผมก็จะปล่อยทุกอย่างวางลง เพื่อให้เป็นหน้าที่ของมือรองๆเขาดูแลถ้ามือรองๆเขายังเซโนก็ผมก็ต้องตามเขา นะครับไม่แน่หรอกครับสักวันหนึ่งก็อาจจะ ฟื้นคืนชีพได้ นะเพราะว่าบทเรียนมันมีไว้ให้เรียนแต่ไม่ให้มีไว้ให้ทำบ่อยๆ นะฮะเพราะว่าบทเรียนครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งที่สอง ผมมั่นใจว่าเขาก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่มัน 3-4 ครั้ง ซึ่งมันก็ลำบากใจที่เราจะมาวนเวียนอยู่กับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ว่า มันไม่มีอะไรดีเพิ่มเลยมันมีแต่แย่ลงแล้วก็แย่ลงผมก็ขอมาดูคนใหม่ๆดีกว่า
แต่ในเรื่องงานของน้องก็คือยังเหมือนเดิม
ยังไม่รับเหมือนเดิมครับแต่อาจจะมีปลดปล่อยบ้างเช่นงานใน contract เก่าๆนิดๆหน่อยๆงานไลฟ์ขายของที่เคยรับไว้งานใน contract ที่พอจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆครับแต่งานใหญ่ๆงานแสดงก็ยุติไปก่อน นะครับเพราะว่า มันลำบากใจอะฮะมันเราอยู่คนส่วนรวม เรายังต้องปกครองคนหมู่มากทุกคนต้องอยู่ในระเบียบวินัยและถ้าเกิดยังคงคิดเป็นแบบนี้ และยังทำเป็นแบบนี้มันก็จะกลายเป็นแบบอย่างที่ไม่เหมาะสม ต้องขอโทษด้วยแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ Happy Birthday นะครับขอให้มีความสุขนะฮะตามอัตภาพที่มีครับ
บอสได้เห็นผ่านไหมคะแบบแฟนคลับทำบิลบอร์ดให้ใจกลาง
ไม่เห็นแล้ว เวลาที่ผมไม่ได้โฟกัสผมก็ไม่ได้สนใจ
ก็คือปัดผ่านเลย
มันไม่ได้กดมันไม่ค่อยมาฮะ <laughs> เอาเป็นว่า ความพยายามมันไม่ทรยศใครหรอกครับถ้าคุณรู้ว่ามันไม่ถูกต้องคุณก็พยายามต่อไปแต่ว่าให้คุณจงรู้ว่า สิ่งที่คุณทำมันทำให้คุณสูญเสีย นะอย่างแรกเลยคือเสียโอกาส แล้วก็เสียเวลาอันนี้สำคัญมากครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ